อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้เลยนะครับสั้นๆแต่เจ็บนะครับสโมสรการค้านะครับโอ้โหฟานฮาลเนี่ยแนะเทนฮากเนี่ยอย่ามาคุมผีแดงเลยนะครับหลุยส์ฟานฮาลครับผมในฐานะอดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับออกโรงแนะนำรุ่นน้องอย่างเอริกเทนฮากนะครับไม่ควรรับงานเป็นกุนซือคนต่อไปของทัพปีศาจแดงเนื่องจากเป็นสโมสรการค้าที่มีแสวงหาแต่ผลกำไรเป็นหลักนะครับโอ้โหสั้นๆแต่เจ็บจริงๆครับว่าแมนยูเนี่ยเป็นสโมสรการค้านะครับ เทนฮากครับกุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยและมาริซิโอโปเชตติโน่ครับของปารีสแซงต์แชร์แมงมีชื่อเป็นตัวเต็งหนึ่งเลยนะครับเข้ามารับงานคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากราฟรังนิกซัมเมอร์นี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยฟานฮาลครับซึ่งเคยคุมทัพในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยสองฤดูกาลครับและมีประสบการณ์ไม่สู้ดีนักนะครับเพราะถูกปลดพ้นจากตำแหน่งเพียงแค่สองวันหลังพาทีมเนี่ยคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในปี สองพันสิบหก ได้ออกมาเตือนเทนฮากครับเรื่องไปทำงานที่แมนเชสเตอร์ เอริกเทนฮากเนี่ยเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมครับและมันต้องดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนฟานฮาลกล่าวใน press conference ของทีมชาติฮอลแลนด์ครับเมื่อวันจันทร์นะครับ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นสโมสรการค้าที่แสวงหาแต่ผลกำไรดังนั้นเนี่ยที่นั่นเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ยากลำบากสำหรับโค้ชนะครับเขาควรย้ายไปสโมสรฟุตบอลจะดีกว่า ผมจะไม่แนะนำเขานะครับเขาจะเป็นคนติดต่อมาหาผมเองแต่เขาเนี่ยต้องเลือกสโมสรฟุตบอลไม่ใช่สโมสรการค้านะครับ อันนี้เป็นคำพูดของหลุยส์ฟานฮาลนะก็คือแนะนะครับแนะนำเตือนให้เทนฮากเนี่ยอย่ามาคุมเลยแมนยูนะครับเพราะแมนยูเนี่ยเป็นสโมสรที่แสวงหาแต่ผลกำไรเป็นสโมสรการค้านะครับที่ไม่ได้หวังอะไรมากมายนะครับนี่คือคำแนะนำจากหลุยส์ฟานฮาลนะโหสั้นๆแต่เจ็บจริงๆนะครับว่าแมนยูเนี่ยเป็นสโมสรการค้านะครับทุกคนคิดว่าไงคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับภายใต้คลิปเลยนะครับจัดมาให้ผมหน่อยนะครับสวีดัสสวัสดีสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฮะจัดไป